คลิปนี้นะคะ ครูพิกุลจะมาแจกเทคนิค ให้ชีวิตของเรามีแต่สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ คนดีๆ เหตุการณ์ดีๆ เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ลองฝึกดูนะคะ ครูพิกุลอยากบอกว่า ตลอดระยะเวลา สามสิบ วัน ให้คุณทำติดต่อกัน แล้วคุณมาดูผลลัพธ์นะคะ ว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหน คุณเคยรู้ไหมคะ ว่าตัวของคุณเองมีพลังคำพูดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดยอดที่มหัศจรรย์สุดๆ เลือกพูดเฉพาะสิ่งที่คุณต้องการ อยากได้อยากมีอยากเป็นอยากเห็น ครูพิกุลยกตัวอย่างนะคะ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนมีความสุข ฉันสวยขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน หน้าของฉันเด็กลงทุกวันทุกวันทุกวัน ฉันสวยขึ้น ฉันรวยขึ้น เงินหาง่ายมาก ชีวิตของฉันลายล้อมไปด้วยกัลยาณมิตร ลายล้อมไปด้วยคนที่คิดดีคิดบวก ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันประกอบสัมมาอาชีพอะไรก็เจริญก็ปังก็รวยก็รุ่ง สามสิบ วันติดต่อกันลอง